หลายท่านยังสงสัยว่าบ้านแพงฝนบ่ตกอีหลีบ่ ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง หลายท่านยังสงสัยเนาะครับผมเนาะ ที่บ่าวอีสานทำคลิปลงไป สงสัยว่าอยู่บ้านแพงฝนบ่ตกอีหลีบ่ เพราะบริเวณใกล้เคียงอำเภอโกสุมพิสัย ทำไมฝนถึงตก ก็เลยมีการสอบถามกันเข้ามาเนาะครับผมเนาะ เมื่อพี่น้องสงสัยพี่น้อง บ่าวอีสานอยากให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้เนาะครับผมเนาะ จากทางช่องช้างจักรพันธ์ ไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้องว่าตกบ่ตกเนาะครับ
ตอนนี้ตี 5 แล้วครับพี่น้อง ตี 5 แล้ว ตอนนี้ตี 5 แล้วนะครับ ฝนไม่ตกนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ตี 5 แล้ว สวัสดีครับ ฝนตกบ่ ฝนตกบ่
บ่ตกค่ะ
โอ้ย แต่ว่าตี 5 แล้วมันจะตกอยู่ สิได้เสียเงินแสนบาท เดี๋ยว อัน น้องอุ๋งอิ๋งก็สิไปทวงเอาอยู่ดอก
พ่อโจ
พ่อโจ ฝนมาตกดิ วันที่ 21 เออ เออ บ่ ตอนให้เพิ่นไปทวงเอาเอง <laughs> เฮาติดตามอันสถานการณ์นะ ตอนนี้พยากรณ์อุ๋งอิ๋งเด้ แม่น กรมอุตุนิคมอุตสาหกรรม <laughs> พยากรณ์อุ๋งอิ๋งครับ ช่วงนี้เฮาติดตามอย่างใกล้ชิดครับพี่น้อง
ครับ ก็ตามที่พี่น้องได้ฟังเนาะครับผมเนาะ ได้เบิ่งในคลิปทางช่องของช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official เนาะครับผมเนาะ พี่น้องสามารถไปดูคลิปเต็มๆ ได้เนาะครับผมเนาะ ทางช่องของพระเอกช้าง บ่าวอีสานก็ต้องขออนุญาตเอาบางส่วนบางตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน หลายคนยังสงสัยว่าฝนไม่ตกจริงๆ เหรอ ทำไมรอบข้างฝนถึงตกนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์พี่น้อง ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยเนาะครับผมเนาะ สำหรับบ้านแพงพี่น้อง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ที่เมื่อคืนนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง แต่ทุกอำเภอพี่น้อง รอบบ้านแพง บอกได้เลยว่าฝนตกเนาะพี่น้อง ถามว่าบ่าวอีสานคือฮู้ อยากให้พี่น้องเบิ่งรูปนี้ไปนำกันเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานแคปมาตอนตี 1 กว่าๆ พี่น้อง มาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ซึ่งโพสต์นี้บ่าวอีสานเอามาจากเพจแจ้งข่าวชาวสารคามเนาะครับผมเนาะ ซึ่งเพิ่นได้แจ้งเตือนพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่าวอีสานเข้าไปแคปเอาประมาณตี 1 กว่าๆ เนาะครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งบอกว่า ฝนตกเด้อ อำเภอกันทรวิชัย อำเภอกุดรัง อำเภอบรบือ อำเภอเมือง อำเภอแกดำ อำเภอวาปีปทุม อำเภอนาเชือก อำเภอนาดูน อำเภอยางสีสุราช อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นี่คือโพสต์จากเพจแจ้งข่าวชาวสารคามเนาะครับผมเนาะ พี่น้องจะสังเกตว่าไม่มีอำเภอโกสุมพิสัยในนั้น ที่เพิ่นแจ้งเตือนตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ เนาะครับผมเนาะ ว่าฝนตกแทบทุกอำเภอพี่น้อง ในจังหวัดมหาสารคาม แต่ไม่มีอำเภอโกสุมพิสัย เป็นตาเงือดบ่พี่น้องว่า เป็นตาเหลือเชื่อบ่พี่น้อง เนี่ย ฝนตกหนึ่งอำเภอ สองอำเภอ สามอำเภอ สี่อำเภอ ห้าอำเภอ หกอำเภอ เจ็ดอำเภอ แปดอำเภอ เก้าอำเภอ 10 อำเภอ 10 อำเภอ ไม่มีอำเภอโกสุมพิสัย เป็นตาเงือดพี่น้อง เป็นตาเงือดเนาะครับผมเนาะ อีหลี แล้วถ้ามาดูพยากรณ์อากาศจากดาวเทียม กะตามรูปที่พี่น้องเห็นเนาะครับผมเนาะ สีฟ้าๆ เหลืองๆ นั่นพี่น้อง คือเนาะพี่น้อง เมฆกำลังก่อโต ฝนตกเนาะพี่น้อง จุดขาวๆ พี่น้องเห็นบ่ที่มีวงกลมสีแดง นั่นคือจุดที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งอยู่ จากภาพนี้เนาะครับผมเนาะ ที่บ่าวอีสานแคปมาตอนประมาณตี 1 กว่าๆ พี่น้อง ไล่เลี่ยกับที่บ่าวอีสานไปแคปของเพจข่าวสารมหาสารคามแล้วเนาะครับผมเนาะ ที่ทางเพจแจ้งมาว่าอำเภอใดฝนตกแน่ อำเภอใดฝนกำลังตกเนาะครับผมเนาะ ณ ขณะนั้น จากภาพนี้เนาะพี่น้อง พี่น้องจะเห็นว่าพื้นที่โดยรอบพี่น้อง ฝนตกเนาะพี่น้อง ที่มีว่าก้อนสีฟ้าๆ สีฟ้าๆ สีเหลืองๆ เนาะครับผมเนาะ แสดงว่าเมฆก่อตัวฝนตกพี่น้อง เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เนาะครับผมเนาะ กลับไปตรงกับคำเว้าของอีหล่าน้อยเฮา จากในหลายๆ คลิปเนาะครับผมเนาะ ที่พี่น้องได้เห็นกัน ที่บ่าวอีสานเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วประมาณสองคลิปเนาะครับผมเนาะ คำเว้าของอีหล่าน้อยที่บอกว่า วันที่ 21 ฝนบ่ตกแน่นอน เชื่อหล่าโลดนะครับผมเนาะ ซึ่งดูจากรูปนี้แล้วบอกกันเลยมันอัศจรรย์มากพี่น้อง ที่พื้นที่โดยรอบฝนจะตก แต่พื้นที่แค่นิดเดียวแหม ฝนไม่ตก เป็นตาเงือดบ่พี่น้องว่า บ้านบ่าวอีสานนี่ก็ตกเมิดมื้อเมิดคืนพี่น้อง เพิ่งมาหยุดมื้อเช้านี้เนาะครับผมเนาะ แล้วก็ริน รินปล่อยๆ อยู่ขนาดนี้ ก็ถือว่าคลิปนี้พี่น้อง มาคลายความสงสัยของพี่น้อง FC อีหล่าน้อยบางท่านเนาะครับผมเนาะ ที่สงสัยว่าฝนไม่ตกจริงๆ เหรอ ฝนบ่ตกอีหลีบ่ พื้นที่โดยรอบเนาะครับผมเนาะ คือตก บ้านแพงคือบ่ตก อันนี้ก็ถือว่าเอาความเชื่อมาบวกกับวิทยาศาสตร์กันแล้วกันพี่น้อง เพราะว่ามีภาพจากดาวเทียม จากวิทยาศาสตร์มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผมเนาะ จากเทคโนโลยีมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่ามวลเมฆพี่น้องมันไหลเนาะครับผมเนาะ แบบใด มันไหลมาแบบใด มันปกคลุมประมาณใดเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็งึดคือกันล่ะพี่น้องว่า บ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอโกสุมพิสัย ทำไมฝนไม่ตก โอ้ เงิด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  พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ เนาะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานก็ทิ้งท้ายด้วยคลิปของอีหล่าล่ะพี่น้องเนาะครับผมเนาะ เบิ่ง ขอให้หลายคนสอบถามกันเข้ามาอีกเนาะครับผมเนาะ ตั้งคำถามว่าบอสโจจะให้น้องจริงๆ ไหม อันนี้ต้องอธิบายให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาเว้าเล่นกับบอสโจเนาะครับผมเนาะ เพิ่นอยากหยอกพ่อโจเพิ่นซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ เรื่องนี้พี่น้องอย่าไปซีเรียสเนาะครับผมเนาะ เป็นการพูดเล่น เป็นการเว้าหยอกล้อกันซื่อๆ เนาะครับผมเนาะ อย่าไปซีเรียสเด้อพี่น้อง เป็นการเว้าหยอกล้อของอีหล่าน้อยกับทางบอสโจซื่อๆ เนาะครับผมเนาะ บ่อยากให้พี่น้องซีเรียสกันพี่น้อง ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
โอ้ย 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 โอ้ย
แถลงข่าวเสร็จแล้วก็แมวล่าต่อ ดึงคนเข้ากลุ่มนะครับ วันนี้ดึงคนเข้ากลุ่ม เมื่อกี้เขา
ค่ะ รู้เรื่องไหม
บออยู่จาก 3 ทุ่มครึ่ง
เข้าใจไหม
จาก 2 ทุ่มครึ่ง จาก 3 ทุ่มมาชั่วโมงเดียว ม่วนนำกัน
โอเคไหม
แล้วไม่ค่อยมี
เดี๋ยวข้าว อุ๋งอิ๋งขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนค่ะ
แกล้งพ่อดีดี อยากแกล้งพ่อ พ่อ
กินอุตุ
กินอย่างเหรอ อุตุนิยม พ่อ พ่อโจ
จ้า
พ่อต้องเชื่อกรมอุตุนิยมเลย
อุตุยัง อุตุนิยม อุตุนิ
นี่เด้ อุตุนิคม
อุตุนิคม
เชื่อว่าฝนบ่ตก 100 เปอร์เซ็นต์ ที่ 21 นี่แหละ สาธุ คาถาอุ๋งอิ๋งซอยเลยเด้อ
เอารถพ่อ พ่อกล้าไปเสี่ยงตำรวจ ขนาดว่าสาวน้อยปลอดฝน ปลอดฝนอยู่แต่ว่า
พ่อ พ่อลงน้ำหลาบ่ล่ะ พ่อให้หลา 100,000 บ่ ถ้าแม่นฝนบ่ตกวันที่ 21
อ้าว
มีการท้า
แต่ถ้าฝนตกแกว่าน้ำหลา
เดี๋ยว
พ่อ
รู้สึกว่าจะคิด
อะไรนะ ท้าอะไรนะ 21 นี้
ลาว่าถ้าวันที่ 21 นี่ฝนบ่ตกพ่อให้หลาบ่ 100,000
แต่ว่าถ้าฝนตกอีหล่า
ฝนตกหลาบ่ให้พ่อ
เนี่ย มันคือบ่ มันตัดสั่ง มันคือบ่ทำ
เลื่อนนะครับ เลื่อนจาก 21 เป็น 24 ครับ
เดี๋ยว
เลื่อน 21 เป็น 24
บ่ บอกกันก่อน โอเคเนาะ โอเค
หมายถึงว่า 21
มาเกี่ยวก้อย เกี่ยวก้อยกัน โอเคกันก่อน เออ มาโชว์ โชว์
เอาเสียจะได้พายุมันมากขนาดนี้เนี่ย
โอ้ย
ไม่ 100,000 โอเค
โอเค แต่ว่า
ถ้ามันตก
เออ ถ้ามันตก ทางผ่านเป็นแค่สะพาน ส่งไอ้น้องคืนมา
ก็ได้ยินเสียงคนเดียวพี่น้อง ลูกพ่อโจเนาะ
ลูกเสี้ยงเมียง โอ้ย ลูกเสี้ยงเมียงเนี่ย
ลูกยังก่อน ลูกยังก่อน
ลูกเสี้ยงเมียง
บอดิ
เอามา มา มา มา
บอกแล้ว
เอานั่งเลยครับ
หลานเสียสิ
อันนี้คือบอลละโอเค